ท่านเศรษฐีแม่ตะเภาทอง
อะไรของเจ้าอีก พวกเราทำตามที่เจ้าต้องการทุกอย่างแล้วนะทำไมยังไม่เลิกวุ่นวายเสียที
ข้าขอโทษ แต่ข้าไม่คิดจริงๆว่าจระเข้ตัวนี้มันจะเจ้าเล่ห์เพทุวายถึงเพียงนี้ แต่ข้าสาบานได้ว่าสิ่งที่ข้าพูดเป็นความจริง ให้โอกาสข้าอีกสักครั้งเถอะนะ
หยุดสาบทสาบานสักทีเถอะ ลืมไปแล้วหรือว่าก่อนหน้านี้เจ้าสาบานอะไรไว้ ถ้าคำสาบานเป็นจริง เจ้าก็รีบกลับไปจัดเตรียมงานศพเถอะอีก3 วัน 7 วัน เจ้าก็ตายแล้ว
ตะเภาทองลูก
เลิกใส่ร้ายพ่อชาญได้แล้วนะ ก่อนที่ข้าจะหมดความอดทนไปมากกว่านี้
แม่ตะเภาทอง
ไม่ต้องตามหรอกพ่อไกรทอง พ่อเองก็มีบุญคุณช่วยข้าเอาไว้ยามที่ข้าเจ็บป่วยถึงแม้ว่ามันจะไม่หายเพราะพ่อก็ตามแต่ข้าก็ไม่เคยลืมคุณคนหรอกนะ ถึงขนาดนี้แล้ว ขอข้าพูดอะไรสักครั้งเถอะ
เชิญท่านเศรษฐีสอนกับผมได้เลยขอรับ
ข้ารู้ว่าพ่อคิดยังไงกับลูกสาวสองคนของข้า และข้าเองก็เป็นคนยึดถือธรรมเนียมไม่โกรธเคืองเหมือนแม่สาคร แต่ พ่อก็ไม่ควรสร้างเรื่องใส่ร้ายเพื่อกำจัดชายอื่นให้พ้นทาง มันไม่ใช่ลูกผู้ชาย ข้าพูดเท่านี้พ่อคงเข้าใจนะ
ที่แท้ก็เพราะไอ้ไก่ทองนี่เอง ข้าก็นึกสงสัยอยู่แล้ว ว่าเหตุใดข้าถึงได้ร้อนรุ่มเช่นนี้
ไอ้มนุษย์นี่มันเจ้าเล่ห์เพทุบายนัก หากท่านชาละวันอยู่ที่นี่นาน จะยิ่งเสียเปรียบมันนะขอรับ ข้าว่า เรากลับถ้ำทองกันก่อนเถอะขอรับ
ข้ายังกลับตอนนี้ไม่ได้
ท่านเป็นห่วงแม่หญิงตะเภาทองหรือขอรับ แต่เท่าที่ข้าแอบดูอยู่ แม่หญิงก็เหมือนไม่ใช่คนโดนเสน่ห์อะไร ข้าว่า บางทีแม่หญิงอาจจะยังไม่ได้ใช้น้ำปรุงของท่านที่ให้ไปก็ได้นะขอรับ
แต่ถ้าไม่ใช้ แล้วไอ้ไกรทองจะใช้มนต์ย้อนของมาเข้าตัวข้าได้อย่างไร แต่ถ้าใช้ ข้าก็ห่วงแม่ตะเภาทอง จะเป็นอันตรายจากฤทธิ์มนต์เสน่ห์ ข้าขออยู่ดูให้แน่ใจก่อนเถอะ ถ้าแม่ตะเภาทองไม่เป็นอะไร ข้าจะกลับ
แต่ข้าเกรงว่า
อย่าห่วงเลยสินชัย ไอ้ไกรทองมันทำอะไรข้าไม่ได้ทั้งนั้นแหละ ผ่านเรื่องครานี้ไป ใครจะเชื่อมันอีก นับแต่นี้ มันไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้าอีกต่อไปแล้ว
พ่อชาญอาการร้อนเป็นอย่างไรบ้าง
ทุเลาขึ้นแล้ว ขอบน้ำใจเจ้ามาก ที่เป็นห่วงข้า น้ำปรุงที่ข้าให้ไป เจ้ายังไม่ได้ใช้หรือ ข้าไม่ได้กินเลย หรือว่า เจ้าไม่ถูกใจ ข้าจะได้หาให้ใหม่
ไม่ใช่ไม่ถูกใจ แต่เพราะ คนขี้อิจฉาริษยาทำตัวไม่สมชายมันแกล้งทำขวดแตกนะสิ ข้าเลยไม่ได้ใช้สักหยด
ไกรทองนะหรือ
เจ้ารู้ได้อย่างไร
ข้าเดาเอานะ คนที่ไม่ชอบข้าก็มีแค่ไกรทองเท่านั้น
คนบ้า ข้าไม่ควรให้โอกาสคนพันนี้เลย
เมื่อเจ้าไม่ได้ใช้น้ำปรุง ข้าก็สบายใจ ถ้างั้นข้าคงต้องกลับ
พ่อชาญพ่อชาญ ข้าพาหมอมารักษาแล้วรอนานไหมจ๊ะ ท่านหมอรีบตรวจดูอาการพ่อชาญเร็วเข้า
ไม่ต้องหรอก ข้าหายดีแล้ว ขอบน้ำใจแม่ตะเภาแก้วมาก ข้าต้องกลับเรือนแล้ว
ไม่ได้นะพ่อชาญตัวร้อนเป็นไฟอย่างนั้นจะกลับไปได้อย่างไร ถ้าพ่อเป็นอะไรขึ้นมา ข้าจะทำอย่างไร
อย่างไรหมอท่านก็มาแล้วให้ท่านตรวจดูสักหน่อยเถอะ เกิดอะไรขึ้นหรือท่านหมอ
เกิดมาข้ายังไม่เคยเจอเรื่องใดที่แปลกพิกลเท่านี้เลย ชีพจรเต้นช้ามาก ธาตุไฟในร่างก็เบากว่าคนทั่วไป ถ้าคนอื่นเป็นแบบนี้ อาการต้องหนักมากแล้ว เหตุใดถึงยังยืน ยังพูดคุยอยู่ได้ ข้าไม่เข้าใจ
รักษาพ่อชาญให้ได้นะจ๊ะท่านหมอ เสียเท่าไหร่ข้าก็ยอมแต่ต้องรักษาพ่อชาญให้ได้ อย่าให้เป็นอะไรนะจ๊ะ
ในเมื่อเจ้าไม่สบาย ก็อย่าเพิ่งกลับเลยนะ อยู่รักษาตัวที่นี่ก่อนเถอะ
ขณะนี้ยังรอดไปได้อีก ไอ้นี่ จะฉลาดเกินสัตว์เดรัจฉานไปละ
ตอนนี้ข้าคงเข้าหน้าท่านเศรษฐีกับแม่ตะเภาทองไม่ได้อีกพักใหญ่ เสียท่ามันคลานี้หนักจริงๆ คงต้องรออีกนานกว่าจะไปที่เรือนได้
เองไม่ต้องไปละ
ทำไมหรือพี่เดช
คิดว่าไอ้เขี้ยวเพชรนั่น จะปล่อยโอกาสเลย ในเมื่อมันใช้มนต์เสน่ห์กับแม่ตะเภาทอง ก็ย่อมต้องหมายประเด็จศึก และเราส่งของกลับเข้าตัวมันอย่างนี้ มันยิ่งต้องรีบ เพราะกลัวเราขัดขวาง ข้าว่าแม่ตะเภาทอง คงไม่พ้นมือมันคืนนี้หรอกวะ
ไอ้สารเลว ถ้ามึงกล้าทำกับแม่ตะเภาทองของกู ต่อให้กูสู้มึงไม่ได้ กูก็จะยอมตายพร้อมมึง
น้ำและฟ้าจงมาเป็นพยานคำสาบานนี้มีค่ายิ่งใหญ่จะดูแลเธอตราบจนเสียง